เรื่องบังเอิญมันไม่มีจริง มันคือปาฏิหาริย์ หลวงปู่แก้ว สุทธิญาโณ สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี จะมาเล่าถึงเรื่องนิมิตในฝันเรื่องหนึ่งเมื่อ สิบหก ปีก่อน ลูกศิษย์จากบางนา คุณสิริการผู้เล่า ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อ สิบหก ปีก่อน เมื่อตอนดิฉันได้ตั้งท้องบุตร ดิฉันได้ฝันถึงพระสงฆ์องค์หนึ่งมีลักษณะสูง ผิวคล้ำ มีเคราสีขาว อายุประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปี นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำ ดิฉันในฝันได้สนทนาและได้เห็นพระสงฆ์องค์นั้น ได้หยิบมีดโกนกำลังที่จะโกนหนวด แต่ไม่สามารถโกนได้เนื่องจากโกนไม่เข้า พระสงฆ์องค์นั้นจึงได้หยิบขวานขึ้นมาสับเข่าของตน แต่ก็ไม่เข้า ดิฉันจึงได้ถามพระสงฆ์องค์นั้นว่า หลวงปู่เขาเหล็กหรือเจ้าคะ พระสงฆ์องค์นั้นไม่ได้ตอบอะไร ได้แต่นั่งยิ้มด้วยความเมตตา และดิฉันก็ได้สนทนากับท่านสักพัก ก่อนกลับดิฉันได้ถามพระสงฆ์องค์นั้นว่า ดิฉันจะได้พบเจอท่านอีกเมื่อไหร่เจ้าคะ พระสงฆ์องค์นั้นตอบว่า สักวันหนึ่งเองจะได้เจอ เดี๋ยวเองจะรู้เอง จนเวลาผ่านไปจนมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณสิริการได้ฟังวิทยุรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ดำเนินการโดยอาจารย์ยอด ตนได้พบเห็นสรีระหลวงปู่ในรายการ พร้อมทั้งบอกว่าตกใจและดีใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอหลวงปู่ ตั้งสติคิดในใจว่านี่คงเป็นครูอาจารย์ที่เราเป็นศิษย์เมื่ออดีตชาติ จนได้มาพบเจอในชาตินี้ ไม่นึกไม่ฝันว่าระยะเวลาความฝันเมื่อ สิบหก ปีก่อน จะมีเกจิอาจารย์ที่ติดอยู่ในความทรงจำอยู่ตลอดเวลานามว่าหลวงปู่แก้วสุทธิญาโณ จนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสิริการได้มีโอกาสเดินทางไปกราบหลวงปู่แก้ว ณ วัดบ้านใหม่สามัคคี จังหวัดปราจีนบุรี ตนได้แปลกใจมาก เมื่อตนมาถึงประโยคแรกที่หลวงปู่ได้ทักตน มาแล้วเหรอ หลวงปู่ท่านถามว่ามาแล้วเหรอ สร้างความประหลาดใจและไม่นึกไม่ฝัน จากนั้นคุณสิริการได้ถวายสังฆทานและได้พูดคุยกับหลวงปู่สักพัก และได้กราบลาหลวงปู่ ก่อนกลับหลวงปู่ทิ้งท้ายประโยคไว้ว่าจำไว้นะ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง มันคือปาฏิหาริย์ที่เราได้พบกัน คุณสิริการได้พบเจอหลวงปู่แก้วครั้งแรก รู้ถึงความเมตตาสูง มีวาจาจิตที่ดี พูดทั้งน้ำตาด้วยความปลื้มปิติ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดวัตถุมงคลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หก เจ็ด สอง สอง หก คุณโปเต้ระยอง ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หก เจ็ด สอง สอง หก หรือติดต่อกลุ่ม เฟซบุ๊ก หลวงปู่แก้ว สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว ปราจีนบุรีครับ